ออกไม่ได้ ออกไม่ได้จริง ๆ เลย
ขออนุญาตนะคะ
มาริวกับเบนซ์ครับ
ต้อนรับอย่างเป็นทางการขออนุญาตนะคะฝากหน้าสักนิดนึง
โอ้โห
แหมเอเอสลับที่นะเนี่ยอุตส่าห์ท่องไว้
ก่อนอื่นเลยเมื่อกี้ยังไม่ได้คุยอะไรมากมาย
ครับผม
ทักทายแฟนๆรายการกันซะหน่อย
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ มาริวครับ
เบนซ์ครับผม
วันนี้สองหนุ่มเคยมาเยือนรายการบ้านพระราศีไปแล้ว
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
คราวก่อนมาเป็นซิงเกิลแบบ4คน
สี่คนครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างถามก่อน
เป็นเพลงสนุกเพลงรักๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือชื่อเพลงรักกันอยู่กับเธอครับ
ครั้งแรกอยู่แล้ว ใช่ครับ
ใช่ feedback เป็นยังไงบ้าง
แบบก็โอเคครับผมคือเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเราเอาไปร้องงานไหนที่เขาต้องใช้เพลงเร็วเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเอาไปร้องแทบทุกงานอยู่แล้วครับเพลงนี้
คือกระแสตอบรับดีคนร้องตามกันได้ละ
ได้ร้องได้หมดเลยนะครับร้องได้หมด
ลองได้ไหมฮะ รักต้องการรักต้องการ
ได้ อยู่กับเธอ
โอ้โห
แต่อันนั้นคือ4คน
สี่คนสี่คน
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้2คนยังไงคะทำไมถึงจูงมือ2คนมา
โอ้ยใช้คำว่าจูงมือเลย
ใช่ จริงๆแล้วตั้งแต่ย้อนกลับไปตอนอยู่ในบ้าน
อ่า
AF
ครับผม
ครับ
นะยังจำบรรยากาศได้ไหม
ค่ะ
โอ
โอ้ย้ยังไม่ลืมเลยครับพี่
ยังไม่ลืม
ครับ
มีใครเคยถามหรือเปล่าสมมติพี่ถามสองคนนี้ถามก่อนเลยนะฮะ
เลยเนาะ
ครับ
เวลาเจอเขาครั้งแรกเนี่ยแวบแรกเลยเนี่ย รู้สึกยังไง
ไอ้พูดก่อนเลย
ก็เว็บแรกนะครับก็เอาจริงๆก็รู้สึกไม่
แวบแรก เจอมาริวเนี่ยรู้สึกยังไง
รู้สึกเป็นคนที่ขี้แอคมากครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ขี้แอค
ใช่
พี่แอ
เหมือนกับมีท่า
ใช่
มีมาด
ดูแบบว่าฟอร์มเยอะมาก
มาริวฟอร์มเยอะ
อืม
ใช่
มาริวเจอเบนจิยังไง
ก็
เป็นคนน่ารักมาก
เดี๋ยวสิเดี๋ยว
เดี๋ยวยังไงเนี่ย
มาริวเจอเขาเป็นยังไง
คือรักแรกพบเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่มันต้องมีแบบการเจอครั้งแรกแล้วเฮ้ยเพื่อนเราคนนี้แบบเอ้ยดูแล้วแบบน่าคุยไหมอะไรไหมมาริวเจอเบนจิ
คือเจอครั้งแรกครับจำได้เลยที่ออดิชั่น AF ครับ
ใช่
เราไม่ชอบเขาตรงที่
เราไม่ชอบเขาเลยเหรอ
ใช่
ตอนนั้นนะ
อ้าวตกลงไม่ชอบกัน
ไม่ชอบเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาแบบนิ่งๆไม่คุยกับใครแล้วพอเราได้ฟังเสียงเขาร้องอะเอ้ยร้องดีจังวะ
อ๋อมันหมายถึงว่าเราเห็นว่าคนเนี้ย
เออ
ทำไมมันดูดี
ใช่ครับใช่
แล้วมันดูแบบ
ดูยิง
แล้วถ้าเขา
เออดูหยิ่งใช่ครับ
ร้องเพราะดูดีแล้วได้เข้ารอบไปแล้วเราจะได้เข้าไหมสมมติใช่ไหม
ใช่ครับมันตอนนั้นมัน
เราเป็นคู่แข่ง
มีความอิดนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือเหมือนกับอีกคนนึงเก่งนะหน้าตาก็ดีอะไรแบบนี้หรือเปล่า
นี่คือเจอกันก่อนเข้าบ้านแต่พอ
ค่ะ
ใช่ครับ
เข้าบ้านไปแล้วดูในภาพฮะดูในภาพครับแนทครับโอ้ย
ทำไมต้อง
คือมันมีซีนที่ติดไมค์ให้กันมองกันจิกกัดกัน
อันนั้นนะกัดกัน
แล้วก็ขอโทษเมื่อกี้นะเห็นหรือเปล่า ว่างๆนี่เห็นก็บอกว่าสมมตินะเช่นคนหนึ่งเดินมาเหนื่อยๆคนหนึ่งนั่งอยู่เฉยๆ
อืม
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาเดินมาเฮ้ยนายเหนื่อยไหมเปล่าอีกคนหนึ่งทิ้งตัวลงไปนอนเลยนะ
ค่ะ
ช็อตนั้น
นี่อะไรเป็นคู่จิ้น
นี่ดูสิ
มีนวดนะ
โอ้ย
ดูสิดูสิดูสิ
เออ
คนนี้
พี่ครับผมดูเสียมากเลย
เดี๋ยวนี่ดูสิดูสิ
เออ
นี่คือทีมงานเราคัดมาให้นี่ยังไม่ทันพูดถึงเรื่องเพลงเลยเอากลับมาเรื่องเพลงก่อน
อ่ะเรื่องเพลงก็คือเป็น
นี่คือในบ้านสนิทกันขนาดนี้เลย
คู่จิ้นในบ้านแต่ว่าออกมาเนี่ยก็เป็นซิงเกิลคู่กัน
ครับ
ใช่ครับใช่
ครับ
คือใครไปขอผู้ใหญ่เอ้ยไม่ใช่คือยังไงผู้ใหญ่เห็นยังไง
ผู้ใหญ่ request มาครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แฟนๆ request
ว้าวดูแล้วเหมาะ
จากในบ้านนี่แหละครับก็คือเหมือนกับว่าเราสนิทกันเวลา
ใช่
อืม
ทำงานแล้วแบบมีเคมีที่ตรงกันทำงานด้วยกันได้
อืม ใช่
อืม
ค่ะ
ผู้ใหญ่เห็นว่าแนวเพลงเราก็ใกล้เคียงกันด้วย
ใช่ ใช่แล้วก็ประกอบกับว่าในบ้านเนี่ยเหมือนเราสองคนอ่ะช่วยกันทำเพลง
เราก็เลย
อ่
ค่ะ
ขึ้นมาอะไรเงี้ยผมก็เขียนเนื้อใช่เบนซ์เขาก็จะเก่งทางด้านดนตรีก็เลยมาทำกันแล้วก็
า ปรึกษากันเองด้วย อ่า
เออเคยร้องเพลงคู่กันในบ้านผู้ใหญ่ก็คงเห็นนะครับ
อ่า ก็มองเห็นตรงนี้
ค่ะ
ใช่
แล้วอยู่ไปอยู่มารู้สึกเหมือนผมไหมฮะแฟนคลับหน้าตานี่เริ่มนะ เริ่มแบบหน้าแบบว่าเข้มแบบหล่อแบบ
เริ่ม ครับผม
คล้ายๆกันแล้วนะ
เริ่มคล้ายกันแต่ว่า
ใช่
ไม่เชื่อลองเทียบกันใกล้ๆสิ
character อ่ะใกล้ๆหน่อยสิไหนใกล้ๆใกล้อีกนิด
อีกนิดนึง อีกนิดนึง ประมาณนั้นประมาณนั้นนะฮะ
อ่าไม่แต่ว่าเสื้อผ้าเขาชัดเจนคือเป็นธีมของสีใช่ไหมสี
ครับผม
ใช่ครับ
ดำกับขาว concept ยังไงเห็นว่าคนหนึง strong คนหนึงเหงาเหงาหรือยังไง
อ่
นิ่ง
ไม่ครับคือของผมเนี่ยมันผมขี้เกียจซักบ่อย
า
อ๋อ
ก็เลยใช้เป็นสีดำ
เพราะสีขาวนั้นมันหมองไงฮะต้องซักบ่อย
มันหมอง
แล้วของน้องคือจะไปบวช
เอาไปบวช
ๆใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่เขาบอกคนนึงเนี่ยจะขี้เหงาเศร้าๆหน่อย
อ่ะ
อ่า
อ่า
ส่วน
ใช่ครับ
ตามเพลง
อีกคนเนี่ยจะนิ่งๆ
จะนิ่งๆสตรอง
ใช่ก็คือในเพลงเนี่ยจะแบบบอกเลิกแต่แบบว่ามีความแข็งแกร่งอยู่มีความแบบโอเค
อืม
ทบทวนมาแล้วว่าจะเลิกอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
คิด
แต่
ค่ะ
มาแล้ว
อันนี้คือแบบว่าดูอ่อนแอดูอ่อนโยนกว่า
ดูเสียดาย
ดูเสีย
อืม
โอ้โหดูแบบไม่อยากให้รักมันจบ
แล้วนี่ MV นี่ก็ซึ้งนะคือเหมือน
ครับผม
เออ
ต่างคนต่างก็ผิดหวังอะไรแบบนี้นะ
ครับผม
ซึ่งในเพลงนี้เนื้อหาของเพลงบางคนมองว่าเป็นเพลงบอกเลิกที่มันฟังแล้วรู้สึกว่าเราให้เกียรติผู้หญิง
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าจะเราก็จะไม่โทษทั้งเขาแล้วก็ไม่โทษทั้งเรา
เออ
มันไม่ใช่ความผิดของใคร
อ่า
ใช่ก็ตามชื่อเพลงเลยครับไม่ใช่เพราะใครเพราะว่ามันเป็นเพราะว่าแบบอาจจะด้วยเราเข้ากันไม่ได้จริงๆ
ครับ
อืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องเลิกไปใ
อืม
ครับผม
ช่ครับ
โดย
feedback ก็ดี
นี่คือเพลง
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ตัวจริงเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่า
เฮ้ยเซ็งอ่ะ
มา
<laughs> เดี๋ยวมีถอนหายใจด้วยมีถอนหายใจด้วย
ทำไมเซ็งล่ะคะ
ไม่ครับไม่ไม่
แฟนคลับเยอะขนาดนี้
เออมีบ้างไหมเคยแบบอยู่ในอารมณ์นี้ไหมแบบต้องเลิกกับ
ไม่ก็ คือ
โดนไหมโดนไหม
ใครสักคนหนึ่ง
ก็อันนี้เราก็เอาประสบการณ์จริง
เพลงนี้
อืม
มาช่วยกันเขียน
ค่ะ
เนื้อเข้ามาด้วย
อ๋อ
จริงๆเป็นว่าคือประสบการณ์แบบเนี้ยแทบเจอกันแทบทุกคนเนาะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
อืม
ที่แบบว่าเหมือนกับแบบ เราเข้ากันไม่ได้แล้วแต่ก็ต้องการจะเลิกอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า
เราก็ต้องคิดทบทวนแล้วว่าเราจะเลิกดีไหมอะไร
อืม
อ่าพอไม่แน่เลิกกันไปอาจจะมีอีกเพลงหนึ่งออกมากลับมาคบกันก็ได้
เงี้ยครับ
อ่
ใช่ไหม
หรืออาจจะไปมีคนใหม่
า
อ้าว
ว้าย
เร็ว
อ่ะ
อ่ะคือตอนเนี้ยซิงเกิลออกมาแล้วไม่ใช่เพราะใครกระแสตอบรับดีแฟนคลับชอบมากหลังจากนี้จะ
จัง
ครับผม
อืม
มีการแยกเป็นเพลงเดียวไหมหรือว่าจะต่อเนื่องกันอีกเป็นเพลงเร็วอะไรไงดี
เออ
อันนี้ต้องรอให้ติดตามนะครับ
อืม
แต่ว่าคือจริงๆเราสองคนก็ทำงานกันโอเคอะเนาะก็
อืม
ครับผม
ค่ะ
ถ้ามีซิงเกิลคู่อีกก็โอเค
อ่าคือส่วนตัวรู้สึกว่าสบายใจ
ค่
ครับ
ใช่ครับ
ได้ทำกับเพื่อน
ะ
ใช่ครับ
นะ
นะครับ feedback เพลงนี้ดีมาก อยากฝากขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับมากน้อยแค่ไหนฮะ
เริ่มก่อนเลย
เริ่มเลยนะครับผม
ครับ
ฝากขอบคุณนะครับแฟนเพลงนะครับทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพด้วยนะครับผมแฟนคลับพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่
อืม
ขอเพลงไม่ใช่เพราะใครนะครับผมเข้าไปตามคลื่นวิทยุต่างๆนะครับผมตอนนี้ก็เป็นที่น่าประทับใจมากผมปลื้มใจมากครับผมขอบคุณ
อืม
ค่ะ
อื
มากๆครับ
ม
ก็ฝากขอบคุณนะครับที่เอ็นดูเราสองคนแล้วก็เอ็นดูเพลงเรานะครับก็ถ้าเกิดว่าไม่มีพวกคุณอย่างเงี้ยเพลงเราก็ไม่มาถึงขนาดนี้นะครับขอบคุณมากครับ
นี่ส่งต่อเข้าไปในกล้องแล้วโปรยออกมาด้านข้างด้วยนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห
ดาวน์โหลดได้แล้วด้วยใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับผมเราโหลดได้แล้ว
อ่ะ
ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 492 244 129 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับผม
ครับ
ใช่ครับหรือว่าจะเป็นทาง
ค่ะ
ไอ
แอปพลิเคชันของเรานะครับ True Music นะครับก็สามารถ
อ่ะ
ครับผม
ดาวน์โหลดได้แล้วหรือจะเป็น iTunes นะครับก็ดาวน์โหลดได้เหมือนกันครับผม
อ่ะ ครับผมแล้วโดยส่วนตัวไปตามทั้งคู่ได้ที่ไหนบ้าง
ครับ อ๋อเป็น IG แล้วกันเนาะ
IG
ค่ะ
กับ Twitter เนาะ
อ่า
เตอร์ครับผมก็ของเบนก็จะเป็นเบนจี _af12 ครับผม
สองนะครับ
ใช่ของมาริวก็จะเป็นมาริวครับ _a12 เหมือนกันเลย
ตอนนี้มีเป็นแบบว่าอะไรเป็นเพจ
อ่าใช่
2 คน
อ่า
ครับผมเป็นมาริวเบน
ใช่ มาริวเบน
อ่า
ครับใน Facebook ครับผมจะติดตามข่าวสารการทำงานไลฟ์สไตล์ชีวิตปกตินะครับได้
อืม ค่ะ
อืม
ในเพจนี้เลย
ใช่ครับ
อ่ะได้เลยนะครับฝากไว้กับอีกหนึ่งบทเพลงเพราะๆที่วันนี้เรานำมาฝากกันด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เพราะใครนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะฮะขอบคุณคร
เพราะใครนะคะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ับแต่ที่แน่ๆครับก่อนลาจากกันไปครับบอกกันก่อนว่าพรุ่งนี้กับรายการบ้านพระรามสี่ครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับวงร็อกเอกลักษณ์โดนๆครับกับเพลงรู้ว่ามีจาก Brown Fire In นั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ส่วนช่วงทอล์กนะคะพรุ่งนี้สายโยมาอีกแล้วค่ะ กับการพูดคุยกับตัวแทนนะคะ ทีมเต้นฮิปฮอปของประเทศไทย
ว้าว
Thailand Hip Hop Dance Championship 2016 นั่นเองนะคะเดี๋ยวมาคุยกันเลย
อ่ะ ต้องติดตามกัน ใช่แล้วครับแล้วก็วันนี้ส่งต่อให้กับอีกหนึ่งข่าวดีๆนะครับกับรายการสุขสโมสรและลากันไปพร้อมกับเสียงกรี๊ดที่เห็นบอกแฟนคลับริวจิเนี่ยเสียงกรี๊ดดังที่สุด ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ต้องลอง
ต้องลองกันหน่อยนะฮะลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บเสียงมา รับน้ำอุ่นข้างๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ